ขนมหมดแล้ว หนูหิวจังเลย ใครกำลังร้องไห้กัน ดูเหมือนว่ามีคนต้องการความช่วยเหลือจากย่า มีคนต้องการฉันแน่แน่ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ เอายำยำโอ้เสียงร้องไห้ดังจังเลยอะ มีคนต้องการความช่วยเหลือจากพี่สาว พี่กำลังวิ่งไปเดี๋ยวนี้แล้ว ขอบคุณนะคะทุกคนที่มา เรามีปัญหาแล้วหนูหิวมากหมายความว่าได้เวลาถึง challenge สาวๆเลิกเล่นกันสักที ได้เวลาทำอาหารกันแล้ว ใช่แล้วค่ะ เราเริ่มจากการทำเครื่องดื่ม ง่ายมาก ไม่มีปัญหา เครื่องดื่มแล้วได้เลยจ้ะ ไม่เพียงแค่อร่อยเท่านั้น แต่ยังดีต่อสุขภาพอีกด้วย ก่อนอื่นย่าต้องการใบโหระพา เอาใบดีๆเท่านั้น แล้วฉันจะกินมันเอง อร่อยจังเลย จากนั้นย่าต้องปั่นผักใบเขียวให้ละเอียด โอ้ มันใช้งานยังไงกันเนี่ย ง่ายมากเลยค่ะ โอ้ ขอบใจจ้ะ ขั้นตอนแรกของเครื่องดื่มก็เสร็จแล้ว ต่อไปให้ใช้โยเกิร์ต แล้วอะไรอีกนะ โอ้ จริงด้วย ย่ากำลังไปไหนอะ แปลกจังเลย มาแล้วแตงโมไงทุกคนชอบกิน ตอนนี้ต้องเอาเนื้อมันออกมาเท่านั้น เฮ้อเฮ้อเฮ้อจิ้ว คุณย่าโอเคไหมคะ ย่าสบายดี ได้เวลาทำเครื่องดื่มส่วนที่อร่อยที่สุดแล้ว ต้องเอาแตงโมออกมาใส่ในเครื่องปั่น
Awesome!
นี่เป็นโอกาสของฉันจะได้กินแตงโม ไม่ได้กินมาตั้งนานแล้ว โอ้ใช่ แล้วมันก็หวานฉ่ำและสดด้วย หลานขโมยอะไรเนอะ ไม่เอานะย่าแค่ล้อเล่นหลานสามารถกินได้มากเท่าที่ต้องการย่ามีแตงโมพอสำหรับทุกคนนั่นแหละ ตอนนี้ได้เวลาปั่นแตงโมกันแล้ว พร้อมแล้ว จากนั้นก็เทใส่แก้ว เพียงเท่านี้ก็ตกแต่งด้วยด้วยชิ้นแตงโมหนึ่งชิ้น ใช่แล้วเป็นเครื่องดื่มที่สวยงาม เจ๋งค่ะ ตอนนี้ได้เวลาฉันต้องลงมือบ้างแล้ว
Oh no!
มีทั้งผักและผลไม้ไม่ใช่สไตล์ฉันเลย มันซ้ำซากเกินไป น้ำอัดลมสิคนละเรื่องเลย แล้วฉันก็มีแก้วสำหรับทำเกล็ดน้ำแข็งด้วย ฉันแค่ต้องเทน้ำแฟนต้าใส่ในนี้เท่านั้น แต่ก่อนอื่นต้องลองก่อนนะ อร่อยจังเลย นั่นมันไร้มารยาทจริงๆเลย ไม่เอานะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ต่อไปเทน้ำอัดลมใส่แก้ว และจากนั้นก็บีบๆจนเป็นน้ำแข็ง ยิ่งบีบนานเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นน้ำแข็งเร็วขึ้นเท่านั้น เขาได้เกล็ดน้ำแข็งแล้ว จากนั้นก็สามารถตักใส่แก้วได้ มีช้อนแล้วด้วย ตักใส่เลย ฉันคิดว่ามันสวยงามมากเลยล่ะ ต่อไปก็ตกแต่งเครื่องดื่มด้วยเยลลี่เชอรี่ และจากนั้นเสียบหลอดสีสันสดใสลงไป
Okay.
ฉันว่ามันน่าอร่อยมาก เก่งมากหลานย่า น่าเบื่อทั้งนั้นเลย ฉันจะทำน้ำแก้วมังกร นี่ต่างหากเครื่องดื่มที่ไม่ธรรมดา เอมม่าไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆ แต่ก่อนอื่นต้องหั่นมันเป็นชิ้นๆ ฉันสามารถจัดการได้ในพริบตา โอ้โห อย่างเร็วอะ เอาล่ะ แก้วมังกรพร้อมแล้ว ได้เป็นชิ้นๆ จากนั้นเทใส่ลงในโถปั่นได้
Okay.
เปิดเครื่องและปั่นให้เข้ากัน ฉันคิดว่ามันออกมาสวยกว่าเครื่องดื่มของทุกๆคนเลย แตกต่างกันตรงไหนสวยกว่าเราได้ยังไง ทุกคนก็แค่อิจฉาน่ะ เครื่องดื่มของฉันจะไม่ธรรมดาที่สุด เพราะเอมม่ากำลังจะดื่มมันจากน้ำพุจริงๆ โอ้ใช่ มันดูเจ๋งมาก เอมม่าถึงเวลาเลือกผู้ชนะแล้ว
Come on!
โอ้โห ทุกอย่างน่ากินจังเลย หนูจะเริ่มจากน้ำพุแสนอร่อยอันนี้ อืม อร่อยเกินบรรยาย หนวดก็ตลกด้วย ต่อไปไปลองเครื่องดื่มของคุณย่ากัน แตงโมชิ้นนี้หวานฉ่ำมาก โอ้ยเหม็นเขียว รสชาติเหมือนหญ้าปั่นเลย ไม่อร่อยสักนิด ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายคือพี่สาว พร้อมเชอรี่สุดน่ารัก น่ารักจังเลยดูสิ เออใช่นี่มันอร่อยมากๆเป็นเยลลี่
Cool.
โอ๊ยเราจะดื่มยังไงอะหลอดมันดูดขึ้นมาไม่ได้ ดูเหมือนต้องกินด้วยช้อน นี่มันอร่อยจนหยุดไม่ได้แล้วโอ้ใช่ แต่ว่าเครื่องดื่มแก้วนี้มันเย็นจังเลยอ่ะ จู่ๆหนูก็รู้สึกหนาว อะไรกันเนี่ย ทั้งหมดเป็นเพราะน้ำแข็งของหลานคนเดียว เอาล่ะทุกคนสนใจทางนี้ และครั้งนี้หนูอยากกินวาฟเฟิลสบายมาก ไม่มีปัญหาน้องพี่
Okay.
ย่าอบขนมเก่งมากเลยจ้ะ เราจะเริ่มจากการเตรียมแป้งสำหรับทำวาฟเฟิลกัน
Nice.
โดยการผสมแป้งนั้น ใส่นม เนย และจากนั้นแน่นอนตอกไข่เข้าด้วยกัน จากนั้นก็ผสมให้เป็นเนื้อเรียบเนียน อืมมันก็ไม่เลวนะแต่มีบางอย่างขาดหายไปอยู่ โอ้อย่าคิดว่าย่าจะขูดแตงกวาลงไปด้วยนิดหน่อยมันทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพมากๆแถมวัฟเฟิลยังมีสีที่แปลกตากว่าเดิมด้วย พอได้ส่วนผสมแล้วก็เทใส่เครื่องอบวัฟเฟิลได้ และก็รอ คุณย่าผสมด้วยที่ตีได้ยังไงกันนะมันยากมากเลย แต่ว่าทำไมต้องเมื่อยมือด้วยล่ะในเมื่อเรามีเครื่องผสมแบบไฟฟ้าอยู่ดูนี่สิ แค่ในพริบตาก็เสร็จแล้ว มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ง่ายขนาดนั้นเลยค่ะ แถมยังเร็วมากด้วย ต่อไปก็ใส่นูเทลล่า ทุกคนรักมันอยู่แล้วล่ะ หนูมั่นใจว่าเอมม่าต้องชอบวาฟเฟิลรสนูเทลล่าแน่ๆ โอ้ใช่อร่อยมากเลย เรามาเพิ่มนูเทลล่าในส่วนผสมของวาฟเฟิลกัน แล้วจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลย เยี่ยมมาก หลังจากนั้นก็เทแป้งใส่เครื่องทำวาฟเฟิลได้แล้วก็รอ คุณย่าอย่าเพิ่งนอนค่ะวาฟเฟิลจะไหม้แล้วโอ้จริงด้วยย่าเผลอหลับ ในที่สุดวาฟเฟิลของย่าก็สุกแล้ว ได้เวลาจัดวางแล้วก็ตกแต่ง ด้วยเนย และน้ำเชื่อมเมเปิลสักหน่อย ทั้งสองนี้มันอร่อยจนลืมไม่ลงทั้งสวยดีต่อสุขภาพด้วย
Awesome!
มันดูแปลกมากกว่าค่ะ
Okay.
ตอนนี้ดูและเรียนรู้วิธีการทำวาฟเฟิลจริงๆกันนะ เราสามารถใส่ส่วนผสมทุกอย่างในการทำแป้งลงในเครื่องปั่นได้ทันที แบบนี้มันง่ายกว่าเยอะเลย หลังจากนั้นก็เทแป้งในเครื่องทำวาฟเฟิลได้ เชฟเธอนี่ฉลาดจริงๆเลย
Cool.
Thank you.
ขอบคุณค่ะ เมื่อวาฟเฟิลสุกแล้วต้องตรวจสอบว่ามีขนาดที่ถูกต้องหรือเปล่านะ มันต้องสมบูรณ์แบบ อย่าขว้างปาสิ่งของแบบนี้สิเชฟ Oops. ขอโทษค่ะ พอดีฉันมีงานรออยู่อีกเยอะนะ เอาล่ะ ฉันสามารถทำอาหารชั้นเลิศหรูด้วยวาฟเฟิล ใส่ไข่ปลาคาเวียร์ลงไป จากนั้นบีบวิปครีมลงไปเล็กน้อย เพื่อความสวยงามและรสชาติที่ปราณีต ต้องใช้ใบโรสแมรี่ต้องสองสามใบ เอาล่ะฉันพร้อมแล้ว แต่ว่ากลิ่นไหม้มาจากไหนกัน โอ้จริงด้วย วาฟเฟิลของฉันเอง โอ๊ยโอ๊ยร้อนจังเลยอะ ต้องใช้ถุงมือสำหรับเตาอบแล้วล่ะ ได้แล้วจากนั้นก็ใส่ไว้ในถัง แล้วก็เติมของตกแต่งด้วยไอศครีมหนึ่งลูก และจากนั้นก็ขนมที่เราชอบ จากนั้นก็ใส่ป๊อกกี้ลงไป ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ และโรยด้วยสปริงเกิลหลากสี ฉันว่ามันพร้อมแล้วล่ะ เอมม่าเราพร้อมแล้ว หนูคิดว่าหนูจะเริ่มจากวาฟเฟิลของพี่สาว มันดูน่าอร่อยเกินต้าน แล้วก็รสชาติดีมากๆเลย ต่อไปหนูจะลองวาฟเฟิลของคุณย่า สีสันน่าสนใจจัง โอ้ยเออมีประโยชน์เกินไปอีกแล้ว หนูไม่ชอบสิ่งนี้ อยากรู้จังว่าเชฟทำอะไรมาให้หนูมันดูหรูหรามาก ไข่ปลาคาเวียร์กับวิปครีม หนูไม่ชอบเลยอะแย่มาก และผู้ชนะก็คือพี่สาว โอ้ยเย่ขอบคุณนะเอมม่า ครั้งนี้หนูต้องการเบอร์เกอร์ ย่าทำได้อยู่แล้ว มาเริ่มจากการทอดชิ้นเนื้อ มันคือส่วนประกอบหลักของเบอร์เกอร์แสนอร่อย ถัดไปก็เป็นขนมปัง ก่อนอื่นต้องตัดครึ่ง และจากนั้นใส่ของอร่อยทั้งหมดเข้าไปข้างใน ผักสลัด เนื้อทอด ผักดองด้วย โอ้ อร่อยมากๆ หัวหอม และแน่นอนซอสต่างๆ ย่าไม่อยากจะอวดเลย ย่ากำลังทำเบอร์เกอร์แบบคลาสสิก เนื้อของฉันต้องสมบูรณ์แบบมากกว่า ฉันทำด้วยตัวเอง จากเนื้อที่ดีที่สุด แถมมันยังสดมากด้วย ฉันมีแม่พิมพ์พิเศษสำหรับเนื้อทอด กดเนื้อสับลงไป
Nine.
และจากนั้นก็มาวางบนที่ย่างได้ ด้วยวิธีนี้มันจะทำให้ยิ่งชุ่มฉ่ำยิ่งขึ้น และนี่คือส่วนผสมลับขนมปังทองคำ มีแค่ฉันเท่านั้นที่มีของแบบนี้ ทึ่งใช่ไหมล่ะ ก็แน่อยู่แล้ว มันทั้งเจ๋งและก็แพงมาก หั่นครึ่ง แล้วมันจะเป็นขนมปังสับเบอร์เกอร์ ใส่ผักสลัดลงไป และจากนั้นก็ใส่เนื้อ เชฟ อยากได้ชีสไหม คุณย่าคะ ชีสนี้มันถูกมากเลย เบอร์เกอร์ที่แพงที่สุดควรมีชีสที่แพงที่สุดด้วย แพงงั้นเหรอ มันเหมือนเน่าต่างหาก น่าเสียเสียนจริงๆ ทุกคนไม่เข้าใจอะไรเลย เราต้องละลายชีสก้อนนี้ และจากนั้นเทลงบนเนื้อ ต้องทำแบบเดียวกันกับเนื้อชิ้นที่สองด้วย ต่อไปก็เป็นมะเขือเทศฝาน และจากนั้นก็เป็นขนมปัง
Okay.
เอาล่ะตั้งใจดูให้ดีๆ นี่เป็นเบอร์เกอร์ที่สมบูรณ์แบบหรูหราและอร่อยที่สุด พร้อมแล้ว โอ้เจ๋งอะแล้วตอนนี้ฉันต้องทำอะไรดีอะทำไมต้องกังวลด้วย สิ่งสำคัญคือรสชาติ ไม่ใช่รูปลักษณ์งั้นก็มาทอดเนื้อกัน ยิ่งน้ำมันเยอะเท่าไรก็ยิ่งดี หยุดนะอย่าทำแบบนั้น น้ำมันมากเกินไปแล้วเดี๋ยวมันจะกระเด็นเอาเหรอคะ หนูรู้อยู่แล้วต้องทำยังไง เราต้องการเครื่องป้องกัน มีฝาปิดกระทะด้วยใช่ได้แน่ๆไปกันเลย โอ้ไม่เนอะ ทำไมต้องโวยวายกันด้วยทุกอย่างเป็นไปตามแผน โอ้ไม่นะเรากำลังถูกเผา ตามแผนอะไรเหรอ หลานอยากเผาพวกเราหรือไง แล้วตอนนี้ให้ยังไงดีคะคุณย่า ไม่รู้แล้วโอ้จริงด้วย ทำไมไม่ทำเบอร์เกอร์แบบหวานๆล่ะ เราต้องการครีมมัชเมลโล่ จากนั้นเติมสีสักสองสามหยด และมันจะเป็นสีที่สวยงามมาก ดูนี่สิมันออกมาเป็นสีที่เจ๋งแค่ไหนกัน ต่อไปก็ใส่ส่วนผสมลงไปในแม่พิมพ์ คนให้สวยงาม และเอาไปเข้าเตาอบได้
One, two, three, go!
สุกแล้ว มันกลายเป็นชิ้นเนื้อหวานๆเลย และกลิ่นก็หอมมากด้วย อยากให้ทุกคนได้รู้สึกจัง จากนั้นแทนที่ใช้ขนมปังธรรมดาใช้คุกกี้มินเนี่ยนแทน และมันน่ารักมากๆด้วย อร่อยจัง และข้างในฉันจะเพิ่มน้ำหวาน ใส่ลงไปเลยมันสดใสมาก และจากนั้นมัชเมลโล่เหลว ช็อกโกแลตเยอะๆใส่ลงไป และแน่นอนต้องมีชิ้นเนื้อหวานๆด้วย เอมม่าเราพร้อมแล้ว คำพูดของเธอจะตัดสินเรา
Come on!
โอ้ว้าวเป็นเบอร์เกอร์ที่สวยจังเลยของเชฟอะ แต่ว่ามีกลิ่นแปลกๆแต่หนูจะลองกินดู น่าขยะแขยงกลิ่นก็แรงมากด้วยหนูจะไม่กินอีกแล้วแต่หนูจะลองเบอร์เกอร์จากคุณย่ามันดูน่าอร่อยมาก นี่มันคืออะไรอะหัวหอมเหรอหนูเกลียดมันนะคุณย่าจะรู้เรื่องนี้ดี ได้เวลาลองของจากพี่สาวแล้ว มันดูตลกและน่ารักจัง
Okay.
แล้วก็ขนมหวานเต็มไปหมดเลย โอ้ใช่แล้วต้องแบบนี้สิสุดยอดมาก อร่อยจังพี่สาวชนะอีกครั้ง กด subscribe ช่องของเราเพื่อเธอจะได้ไม่พลาด challenge ตลกและสดใสและอร่อยแบบนี้มันยิ่งสนุกยิ่งขึ้นนะแล้วเจอกันใหม่บาย